สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะ ประจำวันที่ 19 มิถุนายน ปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 4 กับ 7 606 40 41 42 46 47 49 นะ 70 71 74 76 79 699 647 74 64 46 7997 นะ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปนิเคอิบ่าย 9 กับ 2 1 กับ 4 เราจับ 1 กับ 4 ให้เนาะ 10 12 14 15 17 19 41 42 48 49 ถ้าเป็น 9 ก็ 90 91 92 94 96 นะ 41 42 48 49 842 142 491 แล้วก็ 033 เนาะ จับคู่ก็ 4 9 9 4 2 4 4 2 1 2 2 1 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ 9 กับ 4 มาเหมือนกันเด้อ จับคู่ลุ้นเอานะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ ที่เราลงไว้แต่หัวค่ำเพราะอะไรเน็ตของเราไม่ดีเราเลยต้องรีบลง แล้วก็ตื่นสายได้ เราก็เลยต้องทำแบบนี้ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ